วันนี้เราจะมาดูผลผลิตรอบบ้านกันมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือกล้วยนะครับ กล้วย ต้นนี้นะครับ มันหนักเครือมัน มันจะไหวหรือเปล่านะดูสิ ค้ำไม่รู้โอ๊ย ค้ำไม่รู้จะค้ำยังไงนะครับ ค้ำเอาไว้ ต้นมันไม่ค่อย แข็งแรงเท่าไหร่ต้นมันผอมๆเพราะว่า มันแดดแสงไม่พอนะครับไม่ค่อยได้รับแสงแดด ก็เลยต้นผอมๆพอมีลูกติดเครือแล้วก็ มันจะหนักนิดนึง นะครับก็เลยค้ำเอาไว้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มันที่จริงพื้นที่ทั้งหมดมีห้าสิบสองตารางวาแต่ว่ามันปลูกบ้านไปก็ครึ่งหนึ่งละ เหลืออีก น่าจะประมาณยี่สิบ กว่าตารางวา นะครับก็เลยปลูก กล้วยบ้างนะครับส่วนใหญ่เป็นกล้วยแหละครับ กล้วยก็มีทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะครับ ดูเครือนี้อันนี้ต้นค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับต้นนี้ เครือก็ใหญ่พอสมควรสี่หวีนะครับ เครือสี่หวี นี่นะครับต้นนี้ ก็ค้ำละ ค้ำละแต่ไม่รู้จะ เอาอยู่หรือเปล่านะครับ ใกล้ๆกันก็กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้า พยายามไม่เอาใบไว้เยอะ เพราะว่า แสงแดดลงไม่ได้นะครับ แสงแดดลงไม่ได้ ก็อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็ไม่ค่อยได้รับแสง นะครับ ไม่ค่อยได้รับแสงแดดเท่าไหร่ ได้รับแสงอยู่วันหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก สองชั่วโมงเศษๆนะครับ นี่ ที่จริง ตรงนี้เนี่ยนะครับ นี่ ไม่ใช่ต้นแรกที่ปลูกต้นแรกนี่ก็คือ <laughs> มันตาย ต้นแรกตายไปนะครับ อตอนแรกก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงตาย สาเหตุที่ตายนี่ก็คือ ดินตรงนี้เนี่ยเอาดิน ไปซื้อดินปลูกมาจากร้านขายปุ๋ยขายดินนะครับ ที่เจ็ดถุงร้อยแปดถุงร้อยอะไรนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นเนินขึ้นนะครับ ทำเป็นเนินขึ้นเวลาฝนตกน้ำมันก็จะไม่ท่วมขัง แต่ว่าดินที่เราไปซื้อมาเนี่ย มันมีเชื้อราตอนหลังมาทราบว่าโอ้โหเชื้อราแรงมากนะครับที่มากับดิน ก็ปลูกต้นแรกไปนะครับปรากฏว่าสักระยะหนึ่งก็ตาย ปลายใบไหม้ใบหล่น อันนี้เป็นต้นที่สองนะต้นที่สองก็ตอนแรกก็ทำท่าจะไม่ไหว แต่ว่าตอนหลังทราบว่าเป็นเพราะเชื้อราก็เลย เอา ไตรโคโดมานะครับ เอา ไตรโคโดมามา ลดมาใส่มาลด อันนี้ก็กำลังจะแตกใบอ่อนขึ้นนะครับ ยอดอ่อนกำลังแตกออกใหม่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะรอดอยู่นะครับ อันนี้เป็นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับ ปีนี้ออกดอกหลายช่อน่าจะติดอยู่ ปีที่แล้วออกสองช่อ แต่ว่าไม่ติดลูกปีที่แล้ว ถ้าต้นยัง ไม่โตเต็มที่ปีนี้ออกเยอะอยู่นะครับ ออกเยอะอยู่ หลายช่ออยู่ ครับ อันนี้ดอกได้ประมาณเดือนหนึ่งพอดีออกช่วงปีใหม่ อันนี้มะพร้าวมะพร้าวก็ยังไม่ออกลูก ทำท่าจะออกไปแล้วทีหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ติด ตอนไปซื้อ ต้น กล้ามานะครับเขาบอกว่าเป็นมะพร้าวพันเตี้ย เดี๋ยวดูแล้วไม่น่าจะเตี้ยนะครับ ห้าหกปีพอๆกันกับมะม่วง อาร์ ทู อี ทู อันนี้เป็นมะนาว มะนาว พันธุ์แป้นพิจิตรนะครับปลูก ปลูกในกระถาง แต่ว่ากระถางก็มีรูนะครับรูสำหรับระบายน้ำก็ รากมันก็ ชอนชัยลงตามรูลงดินนะครับ ลงดิน พอมันโตแล้วเนี่ยก็ ต้องเอาเชือกเอาอะไรมัดไว้ ไม่งั้นเวลาลมพัดมันจะเอ็นโอนเอ็นนะ ตอนนี้มันกำลังออกออกลูกเล็กๆรุ่นใหม่นะครับที่จริงโอ้เวลา มันมีสองต้นแต่เวลาออกลูกอ่ะ กินไม่ทันนะครับ นี่รุ่นเพิ่งหมดรุ่นไปแล้วรุ่นใหม่กำลังมานะครับ นี่คือรุ่นใหม่นะครับ กำลังออกดอกก็มี กำลังเล็กอยู่ก็มีนะครับกำลังเล็กอยู่ กำลังเล็ก มะนาว กล้วยกล้วยรู้สึกว่าจะมีอยู่ เจ็ดเครือนะครับก็เพิ่งเพิ่งตัดไปไม่นานมานี่เครือหนึ่ง สุกยังกินไม่หมด อันนี้ลูกชาย มาหา เขียดหาอึ่ง อ๋อเครือนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับเนี่ยเครือนี้ เครือนี้ กล้วย หลังบ้านก็มีนะครับ หลังบ้าน อันนี้อันนี้ก็เครือเล็กๆอันนี้ก็กำลังจะออกกำลังจะออกปลีกำลังจะออกปลี อันนี้ออกแล้วนะครับเครือเล็กๆเพราะว่า มัน ได้รับแสงแดดไม่เต็มที่ต้นก็จะไม่สมบูรณ์ต้นเล็กเครือก็ตามสัดส่วน สามหวีนะครับ สามหวี อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า แต่ว่าเอาใบออกเพราะว่ามัน ใบมันยื่นไปฝั่งโน้นนะครับ แต่มันเพิ่งเอาออกนะครับให้มันใกล้จะแก่แล้วเพิ่งเอาใบออก เพราะว่าไม่อยากจะรบกวน บ้านเพื่อนบ้านนานไปก็เอาออก เขาคงจะว่าในใจนะครับเพื่อนบ้านคงจะว่าในใจ อีก สักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ตัดได้นะครับ มันยื่นไปฝั่งโน้นเกรงใจเขามากเลย นะครับ ตรงนี้มัน มันเหลือเล็กๆนะครับ พอปลูกกล้วยมันก็ จะยื่นออกไป หาเพื่อนบ้านนะครับ ก็ เกรงใจอยู่แต่ว่าก็อยากปลูกนะครับ อยากปลูก ทุเรียนนะครับ อีกสัก ห้าปีหกปี จะได้รู้กันว่า อยุธยาปลูกทุเรียนได้หรือไม่นะครับ